สำนักงานกจ กท และกอบต เขาได้มีการออกประกาศฉบับล่าสุดนะครับคุณผู้ชม ก็คือประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งข้าราชการ พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพุทธศักราช 2566 ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ประธานคณะกรรมการ เขาได้มีการลงนามในประกาศทั้ง 3 ฉบับแล้วนะครับ ในประกาศทั้ง 3 ฉบับนะครับ ทั้งในส่วนของอบจ เทศบาลและอบต ซึ่งได้แจ้งเวียนไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้กอบตจังหวัดเนี่ยไปดำเนินการจัดทำประกาศให้สอดคล้องกับประกาศฉบับดังกล่าว โดยในเรื่องของตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิ ซึ่งเดิมเนี่ยชื่อตำแหน่งครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับเขาให้เปลี่ยนชื่อตำแหน่งใหม่เป็นผู้ช่วยครูผู้ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นตามหนังสือสำนักงานกจ กท และกอบต ที่ว1ลงวันที่ 3 มกราคม 2566 ตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิเดิมชื่อตำแหน่งผู้ช่วยครูให้เปลี่ยนเป็นชื่อตำแหน่งใหม่เป็นผู้ช่วยครูผู้ช่วยนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการกำหนดจำนวนตำแหน่งข้าราชการ หรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พุทธศักราช 2566 นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะครับจะต้องไปเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเป็นผู้ช่วยครูผู้ช่วยนะครับ